สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านไส้กรอกย่างนะคะ พิกัดตลาดนะคะ เป็นตลาดนัดคาวบอยนะคะ อำเภอมวกเหล็กนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ
อะไรนะคะ
เป็นร้านไส้กรอกนะคะท่านผู้ชมนะคะ
มีเป็นแตงกวาได้ไหม
มีเป็นวุ้นเส้นแล้วก็มีหมูนะคะ แบบนี้นะคะ ลูกละ2 บาทนะคะท่านผู้ชม มีเปรี้ยวไม่เปรี้ยวนะคะ ขายดีมากนะคะ นี่เป็นคิวรอไส้กรอกนะคะท่านผู้ชมนะคะ เนี่ยนะคะ คือทำกันสดๆร้อนๆนะคะใหม่ๆนะคะ จะมีเป็นวุ้นเส้นกับหมูนะคะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะพี่
สวัสดีครับ
ค่ะพี่เปิดร้านกี่โมงคะ
ตามตลาดนัดก็3 โมงอะครับ
บ่าย 3 โมงเนาะพร้อมขายโอเคค่ะ ถึงประมาณ2 ทุ่มนะพี่
มันทุ่มกว่าครับ
ถึงประมาณ 3 ทุ่มเหรอคะ
ทุ่มกว่า
อ๋อทุ่มกว่าๆก็หมดแล้วนะคะท่านผู้ชม ขายดีมากนะคะ ย่างไม่ทันแล้วนะคะ
สองอัน
ย่างไม่ทันนะคะ เป็นที่นี่ย่างเตาถ่านนะคะท่านผู้ชม
ข้าวเดียว
ขายไส้กรอกมากี่ปีแล้วพี่
โอ้หลายปีแล้วครับ
เป็น10ป่ะพี่ ถึง10ไหมอ๋อ
น่าจะ20
20แล้วเหรอคะ โอ้20กว่าปีแล้วค่ะท่านผู้ชม <laughs> นานมากนะคะ ย่างไม่ทันนะคะ
ครับ
ยายกี่อันนะ สามอันทันไหมเอ่ย จ้า ขออนุญาตเก็บก่อนเนาะ
มาขายวันอะไรมั่งอะพี่
ขายตามตลาดนัดนะครับ ตรงนี้จะมีแค่วันอังคาร
วัน ใช่ อ๋อ วันนี้วันมาแค่วันอังคารนะคะท่านผู้ชม
ควันฉุยๆเลย
ร้อนๆนะคะ
ค่ะร้อนๆควันฉุยๆเลย ของยายเรียบร้อยจ้าขอบคุณค่ะ
สามไม้
แล้วก็
สามไม้นะ
คะ
ยายสาม
คิวนะคะ
อ๋อสามใช่ไหม
อันนี้รอไส้กรอกนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยลูกสาวตาดีด้วย
คงจะสับสนว่า เจ้านี้เขาสอง เรียบร้อย แล้วก็เจ้าที่สอง
ขายที่ไหนอีกพี่
ขายเฉพาะในมวกเหล็กค่ะ
อ๋อ ขายเฉพาะในมวกเหล็กอ๋อโอเคค่ะ วันนี้เอามากี่ร้อยไม้พี่
ไม่เท่าไหร่ค่ะ <laughs> ไม่กี่ไม้ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
ไม่เท่าไหร่นะคะ เป็นพันไม้นะคะท่านผู้ชม <laughs> ขายดีนะคะ
สองไม้เรียบร้อยค่ะฝั่งนี้รับอะไรบ้างคะ
แบบนี้ก็ขายดีนะคะท่านผู้ชม
มาด้วยกันเนาะของพี่มีอะไรบ้างคะ เอาเปรี้ยว20ค่ะ เปรี้ยว20
อันนี้เป็นทอดเหรอพี่
จ้ะทอดจ้ะ
อ๋อเป็นทอดนะคะ ลูกละ2 บาท
พี่รับแบบไม้เนาะสักครู่นะคะ จ้า จ้า
ใช้เวลาไม่นานเนาะพี่ สุกไวนะคะ
ก็ ประมาณ20นาทีอะครับ
20 นาทีนะคะ
พ่อนั้นเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เป็นหมูวุ้นเส้นเนาะพี่เนาะ
ครับ
หมูวุ้นเส้นนะคะ
เปรี้ยว50จ้า
ลูกละ2 บาทนะคะท่านผู้ชมแบบนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
มาทานประจำไหมคะลูกค้า อร่อยไหมพี่ อร่อยนะ <laughs> ลูกค้าการันตีนะคะท่านผู้ชมนะคะ
เจ้านี้น่าจะทานมาเป็น10 ปีแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้ <laughs> ลูกค้าประจำนะคะ10
นานจริง
ปีแล้วนะคะท่านผู้ชม
ๆตั้งแต่สมัยวันพุธต้นตาลน่ะ ตอนนี้ไม่มีต้นตาลละ
ต้นตาลหายไปแล้วนะคะ
ใช่ใช่ค่ะตรงที่มันอยู่ข้างล่างเมื่อก่อนอ่ะตอนนี้เป็นตึกหมดแล้วเฮ้ยของพี่หั่นไหมคะ หั่นเนาะ 5อันค่ะขาดอีก3อัน อะไรจ้า ไว้ให้2ไม้ ได้พี่เดี๋ยวกลับออกมาเอาเนาะ จ้า
เปิดร้านบ่าย3 โมงนะคะท่านผู้ชมถึง
รับอย่างไหนมั่งคะดูก่อนจ้า ขาด2ค่ะขาด2ของพี่ได้แล้วอย่างเดียวเหรอ อย่างเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขาดอีก2
ร้อนๆนะคะท่านผู้ชม
จ้ารับอย่างไหนคะดูก่อนจ้า
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานไส้กรอกนะคะอีสานนะคะก็สามารถมาได้เลยนะที่ตลาดนัดคาวบอยนะคะอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ เปิดร้านตั้งแต่บ่าย3 โมงนะคะถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ